สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะพาพ่อแม่ FC มาดู ช้างหลับช้างนอนนะครับ ช้างบ้าน จะนอนยามกลางคืนนะครับ จะนอนกลางคืน ก็แตกต่างไปกับช้างป่า ช้างป่าจะนอนกลางวันทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ กลางวันนี่ ช้างป่านี่เพราะว่า กลางวัน คนจะออกทำงานออก ทำงานออกหากินนะครับ ช้างป่าก็เลย จะกลายเป็นการ เข้านอนกลางคืนคนจะนอนเงียบสงัดช้างป่าก็เลยจะออกหากินนะครับ มันก็สลับกันไป ออกมาดูนะครับดู ตอนนี้ มองไปตรงไหนก็ช้างก็นอนหมดแล้วครับนี่ดูน้องน้ำอ้อย น้องธันวา บุญส่งงัดทั้งงัดที่ในเรารู้ใน กันนะครับ ดู ตัวใหญ่ธงชัยยังยืนอยู่นะครับ แต่ว่าก็นอนหลายหนแล้วนะครับนี่ ลุกขึ้นมายืนส่วนแม่น้อย ก็นอนครับ เพราะว่า เวลานี้จะเป็นเวลาที่เงียบสงัดมากในช่วงดึกๆนะครับ ดึกๆเวลาเงียบสงัดไม่มีเสียงรถเสียงเรือเหมือนในเมืองในอะไร ช้างก็เลยนอนครับ แต่ถ้าเป็นช้างป่านี่ กลางคืนนี้เงียบสงัดจะออกหากินไม่มีคนรบกวนไม่มี อะไรมากวนใจเขานะครับ แตกต่างไปกับช้างบ้านของเรา ดูครับ ดูไปไกลๆนอนพี่แซมก็ เมื่อกี้ยังนอนครับเราถ่ายไม่ทันเพราะว่าลุกมาซะก่อนแล้วนะครับ นี่เราก็อาจจะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงแต่ ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า เราพูดดังไม่ได้ครับจะอาจจะทำให้ช้างตื่นนะครับเพราะว่าช้างนี่เป็น อะไรที่สัมผัสที่ไกลนะครับที่ไกลหูของเขาครับ ได้ยินสัมผัสความสัมผัสของเขานี่ดังได้ยินไปไกลนะครับ ไม่บางเชือกนี่ จำเสียงเจ้าของรถได้นะครับ ก่อนที่ ขับรถมาก่อนจะถึงบ้านอยู่ระยะทางประมาณกิโล2 กิโลนี่ จะรู้จักแล้วก็ร้อง ร้องเลยครับ ร้องโอ้ประมาณนี้ก็แสดงว่าเจ้าของเขาใกล้จะมาถึงบ้านแล้ว มันเป็นอะไรที่เรา ทึ่งนะครับทึ่ง เป็นอะไรที่เราน่าติดตามว่าเพราะเหตุใดเราถึงได้รู้ขนาดคนนั่งอยู่ด้วยกันนี่ บอก ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงรถนะครับแต่ช้างนี่ร้องอ่ะ ก็เลยบอกว่าช้างร้องอย่างนี้แสดงว่าเจ้าของเขาใกล้จะมาแล้วนะ เขาถึงได้ร้อง ทำไมเขาถึงรู้อันนี้ความสัมผัสของเขานี่ น่าจะน่าติดตามน่าค้นหาครับน่าติดตามน่าค้นหาพูดจริงๆนะครับ ดูครับ น้องวาวาส่งท่านว่า ตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะ ไม่รู้ครับนะว่าเวลาเท่าไหร่ตอนนี้ในเวลา ประมาณตี 3กว่าๆนะครับพอดีเราลงลุกขึ้นมา ทำภารกิจนะครับทำภารกิจก็เลย เห็นช้างนอนแบบนี้ก็เลยอยากให้พ่อพ่อแม่ FC ของเรา ได้ดูภาพที่หาได้ดูยากนะครับหาได้ดูยากโอ้ส่วนพ่อหาของเราดูครับไฟอาจจะ ไม่ค่อยสว่างก็เลยทำให้ไม่ค่อยชัดแต่ก็ มองรู้เลยว่าเขานอน มีความสุขมากเลยครับตัวกลม ก็อย่าง ที่พ่อแม่ FC ได้ดูตามข่าวนั่นแหละครับว่าช่วงกลางคืน เห็นแต่ช้างป่าออกไปหากินตามบ้านตามนู่นของชาวบ้านเขา เห็นไหมครับนะขณะเราพูดเบาๆนะเบาๆเขายังมีสัมผัสที่ได้ยินแล้วก็ทำให้เขาลุกเลยครับเห็นไหมพี่ทองของเรา เพราะว่าช้างนี่ความสัมผัส ความสั่นไหวความอะไรของเขานี่ ดีมากๆครับดีมากๆจับเรดาร์ได้ไกลถ้าพูดง่ายๆว่า เรดาร์เขาจับเสียงได้ไกล ทำให้ รู้สึก ดูครับ มันเป็นภาพที่หาได้ดูยากมากนะครับดู บุญส่ง วาวาน้องน้ำอ้อยนอนเรียงกัน ภาพนี้ถ้า พ่อแม่ FC คงไม่ได้เจอนะครับเพราะว่า ส่วนมากก็พวกเราก็จะถ่ายเฉพาะกลางวันเนาะกลางคืนก็อย่างดึกก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แค่นี้แหละ ช่วงเวลาเงียบสงัดแบบนี้ก็ไม่มีใครลงมาถ่ายให้พ่อแม่ FC ได้ดูวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายนะครับแต่ว่าเผอิญมาเห็นภาพแบบนี้ เลยคิดได้ว่าเอ๊ะ เราถ่ายให้พ่อแม่ FC ดูนี่เป็นไงเนาะ เพราะว่า น้อยนักน้อยหนาที่จะได้เห็นภาพแบบนี้นะดูนี่แม่น้อยนะครับแม่น้อย ดูครับนอน ใช้แบบ หูพัดหางพัดเป็นการไล่แมลงที่อยู่ ใกล้ๆมากัดราวีในตัว เขาถึงบอกว่า มี แหวนหางช้างไว้กับเนื้อกับตัว ป้องกันรังควานนะครับป้องกันรังควานสิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่จะมาใกล้ตัวเรานะครับถ้าใครมีก็ ไปปกป้อง ปัดรังควานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คนเฒ่าคนแก่ รุ่นปู่ย่าตาทวดเรา พูดกล่าวเล่าขานกันมานะครับพูดกล่าวเล่าขานกันมา จริงไม่จริงนี่ก็ ต้องลองดูครับลองติดตามลองสัมผัสดูนะครับ ของพวกนี้เป็นสิ่งลี้ลับนะครับ บางทีเราพูดแต่ปาก ดูแต่ตาท่านคงอาจจะ ไม่นี่แต่ถ้าเราลองสัมผัสลอง นี่ดู ถึงจะรู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงโอ้ดูเจ้าหลงของเรา ครับเจ้าหลงไปสัมผัสตรวจงานแล้วนะขนาดดึกดึกดื่นดื่นเราลงมาอย่างนี้เจ้าหลงยังไม่ยอมทิ้งครับยังรู้จักหน้าที่ตามไปสำรวจตรวจตาให้พี่ทองของเราคู่บัดดี้ของเรา บัดดี้ต่างสายพันธุ์นะครับบัดดี้ต่างสายพันธุ์ ลุกขึ้นมายืนโยกเยกโยกเยก ไฟของเราก็ น่าจะ ทำไมมันถึงได้มืดขนาดนี้ครับเพราะว่า สงสัยไฟของเรา โอ้โหไฟของเรา หมดไฟไปแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย พลังแสงอาทิตย์อาจจะชาร์จไม่เต็มนะครับชาร์จไม่เต็ม ก็เลยทำให้หมดแล้วก็มืดลงไปนี่ครับดู พี่ทองตื่นขึ้นมาก็โยกเยกโยกเยก เห็นบางท่านบอกว่าช้างเนี่ยนอนกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยช้างนี่ก็ ส่วนมากจะใช้เวลานอนไม่ค่อยเยอะนะครับจะเป็นเวลากินเนาะจะกินเวลากินเยอะกว่าเวลานอน ก็จะนอนอยู่ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่บางเชือกก็จะลุกขึ้นมายืนแบบนี้นะครับพอยืนเมื่อยขาก็ นอนลงไปใหม่เปลี่ยนท่านะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนด้าน เพราะว่าเขาตัวใหญ่ นอนนานนี่ อาจจะทำให้เป็นตะคริวหรือว่าลุกยากเขาก็ต้องนอนแบบพอสมควรแล้วก็ลุกขึ้นนะครับ ดู อันนี้ก็เอาภาพแบบน่ารักน่ารัก ภาพที่หาดูได้ยากมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ ดูครับ ได้ยินแต่เสียงสรรพสัตว์น้อยใหญ่เขียด ได้ยินแต่เสียงอะไรร้อง ไม่มีเสียงรถนะครับ ตอนนี้เงียบสงัดจริงๆครับ บรรยากาศตอนนี้ คนที่อยู่ในเมืองในกรุง ไม่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ ไม่มีโอกาสได้สัมผัสแบบบรรยากาศแบบนี้ มีแต่เสียงรถเสียงเรือ เสียงมลพิษส่วนมากกว่านะครับในเมือง แต่เราอยู่บ้านนอกนี่สูดอากาศได้เต็มปอดจริงๆนะครับ พูดแบบไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ พูดในความเป็นจริง เพราะว่ายังไงบ้านนอกเราก็บรรยากาศดีกว่า อากาศบริสุทธิ์กว่าแน่นอน อย่างเช่นเกี่ยวกับช่วงนี้ โรคระบาดโควิดกำลังระบาดหนัก แต่บ้านนอกเรานี่พูดความจริงเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มี มีแต่คนมาจากข้างนอก มาจากกรุงเทพ มาจากนู่นในเมืองที่ไปทำงานแล้วก็ติดเชื้อกลับมารักษาตัว มากักตัว แต่ก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าเขามาเขาก็แยกพื้นที่ให้อยู่นะครับ แต่คนในบ้านนอกเราจริงๆเลย ไม่มีใครติดเลยนะครับ มันก็เปรียบเทียบกันดูแล้วก็ มันก็แตกต่างกันมากนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้นำภาพแบบน่ารักน่ารัก นำภาพแบบหาดูได้ยากมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ของเราให้ได้ชมให้ได้ดูกันนะครับ ดูครับ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนึงนะครับ สำหรับบ้านพี่ทองเรา เพราะว่าไฟของเราได้ตัดไปหมดแล้ว เนื่องจากช่วงนี้พลังแสงอาทิตย์ของเราก็ไม่ค่อยสว่างเนาะ เพราะว่าฝนตกบ่อย แดดดวงอาทิตย์ แดดไม่ค่อยออก ก็เลยเก็บไฟไม่ค่อยได้นาน ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่คอยรับชมและก็คอยเป็นกำลังใจให้ในช่องของเรานะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำของเรานะครับ รักทองคำน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ